อีกแล้วนะครับ ตามหา บอสตัวใหญ่ๆนะครับ ตามหาบอสตัวใหญ่ๆกับกองเหยื่อฮาร์ดบอยกินแล้วตายทุกตัว <laughs> มาติดตามชมกันนะครับ ครั้งที่แล้วก็ได้ปลาแค่สองโลกว่าสามกิโลนะครับอยากหาตัวบอสบอสตัวใหญ่ๆ ปลาป่าสักตัวนะครับนานะช่วยติดตามกันด้วยนะครับ นั่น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 มาละ แหมบ่ถึกเหงื่ออีกแล้วนะ โอ้ยกินจังไดบ่ถึกเหงื่อวะ โอ้หลุด โอ้หลุด ขาบบ่ถือว่าขาบบ่ถือดงเบ็ดไหม
ครับมาถึงเวียดบ่
บ่รู้ คือกัน พ่อคนตา ตีตรงนี้ ไม่นึง ว่า เข้ากินเขา เสียงกระม้วนม้วน เอาเลือกไปข้างหน้าหรือเปล่า เอาเลือกไปข้างหน้าเลยเลือกไปข้างหน้าเลย เลือกไปข้างหน้าเลย โอเค พอพอ พอพอ อ่ะตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อยก็ตักเอา บีบเข้ามาได้ เดี๋ยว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 
งอมตะโค
ได้ปะ
ได้
โอเค ตีไข่แตกแล้วครับปลาตัวแรกปลาตัวแรก ตัวนี้น่าจะสองกิโลนิดๆสองกิโลอีกแล้ว
เอ้ย สองโลอยู่ โอ้ไกลกันหลายกับตัวมือนั่นน่ะ
แมน เดี๋ยววางไว้นั่นแหละเดี๋ยว ผมออกกล้องรถยังไงก็ได้มันละ วางในตา
ไกลกันหลาย
อ่า ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรกตัวนี้น่าจะรุ่นสองกิโลนะครับสองกิโล ได้ปลาแล้วนะครับได้ปลาแล้วประเดิมแล้ววันนี้ อ่า ใช้ดงเบ็ดกับใบพัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาเรือต่อไปครับหาตัวต่อไปกินข้าวแป๊บ ได้เวลากินข้าวแล้ว <laughs> ได้ปลาแล้วเนี่ย นะครับกินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ก็ไปกันต่อ หาไซบอสครับหาไซบอสไม่รู้จะได้หรือเปล่าไซบอส หายากจริงๆรุ่นห้าโลขึ้นนี่ แล้วยังไงติดตามกันดูครับ
มีน้อยแล้วก็แล้วตี ทำแล้วก็แล้วว่ากัดผมเจ้าเขียวเลยนะ
อืม
ทำลาเลยเศร้า
ได้เข้าไปเรื่อยๆตีคางนี่นะ นะฮะเอาเนื้อออก โอ้ปลาคอตาปลาคอ
เหรอ
ปลาคอ
นี่ลูกมันบ่ทันมันบ่พอ
นะมาตักนะเดี๋ยว ปลาคอเลย อ่าตัวนี้คอตัวนี้คอ
ได้
<laughs> โอ้โห มามา
เป็นโล่คนนี้นะ
แมน อ่าตัวนี้ปลาช่อนนะครับปลาช่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยครับผม ตัวนี้ตัวที่สองนะครับปลาช่อนปลาช่อนใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะโลกว่า ตัวนี้น่าจะโลกว่านะครับใครอยากได้เดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อนๆแล้วกันครับตัวนี้ กินโซนิกครับโซนิกโซนิกติดใบพัดของน้าแจ็คนะครับโซนิกติดใบพัดของน้าแจ็ค โอเคหาตัวต่อไปกันครับ อุ้ยคือบ่ถือกวะถือมันคาย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้คือคายวะ ตึ๊บ คาย
มันกัดถึงผมไปพัดพร้อมไปเรื่องอย่างนี้เนาะ มันค่ายไว้
เข้าไปแล้วเราจะให้คุ้มเรือไว้ใหญ่เรือเข้าไป นั่น นั่นนั่น
โอ้ตัวใหญ่ดิน่ะ
หูอยู่ว่าตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาแล้วมองอยู่แถวหินมักมี่
กลับมาเริ่มมาตัดเลย ตัดตรงทำแนว ข้ามใช่ไหม
แม่งกินที่เผลอ กินที่เผลอ ได้แล้วครับอีกตัวนึงครับเล็กๆตามมาตัก สองโลอีกแล้ว วันนี้วันปลาสองโลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยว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  โอเคเดี๋ยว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 มันยังไม่ยอม โอเค เรียบร้อย
โอ้สัน
สองโลอีกแล้วครับอ่ะปลดเด็ดแล้วตา ตีต่อเฮา วันนี้เป็นวันปลาสองโลนะครับ สองโลกลัวอีกละตัวนี้
วันสองวันนี้
วันนี้วันปลาสองโลนะครับ
เออ ดิ้นได้ยังหรอวะ ดิ้นเนี่ยไม่ยังตัด
นะได้จากเหยื่อโซนนี้ครับของนัก แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้ แล้วยังไงเรา หาปลากันต่อนะครับหาปลากันต่อ ตัวนี้ได้ตัวที่สามแล้วครับ แต่วันนี้ได้ตัวเล็กๆยังไงยังหาไซบอสอยู่นะต้องตามหาไซบอสอยู่ กลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้ว หกโมงแล้วได้ปลาทั้งหมดสามตัวนะครับ ได้ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวกิโลกว่าแล้วก็ปลาชะโด สองตัวตัวละประมาณสองโลกว่านะครับ อันนี้ก็สนุกมาก ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ เดี๋ยวตาเดี๋ยวตา